สวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับพี่น้องก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง FC อ่าเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องสิมาบอกเรื่องเล่าวของบอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจนะคะพี่น้องพ่อหัวหน้าวงนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นบอกว่าทุ่มสภากำลังอย่างสุดๆนะคะพี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความสำเร็จของเพิ่นนะคะพี่น้องได้สำเร็จไปแล้วก็คือวงสองนั่นเอง เพิ่นให้วงสองเปิดก่อนพี่น้องนะคะพี่น้องได้เปิดไปแล้วได้เปิดฤดูกาลไปแล้วออกทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยได้รับการต้อนรับจากพ่อพ่อแม่แม่ FC อย่างล้นหลามนะคะพี่น้องก็ร่วมแสดงความยินดีกับบอสโจกันแล้วกันนะคะเพิ่นเฮ็ดวงสองร่วมกันกับเฮียหน่อยนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ลุล่วงไปแล้วนะคะพี่น้องโอ้ยบอกเลยว่าไปไสกับอาญะนะคะพี่น้องใน ดี เอ็น เอ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะพี่น้องถือว่าเป็นวงสองเอิ้นว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องเอาฝากไปติดตามกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าของบอสโจนะคะพี่น้องเลิกเดินเที่ยงคืนก็บ่ได้รับได้นอนนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังนั่งให้กำลังใจลูกทีมอยู่เลยครับว่าซั่นมื้อคืนว่านนี้ก็เกือบตีห้าว่าซั่นสำหรับวันนี้ก็คงจะตีสี่ตามเคยพนันเพิ่นว่านะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดบ่ว่าจะเป็นวงหนึ่งหรือวงสองตอนนี้เพิ่นกำลังกลับมาดูแลวงสองเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้แอดเพนก็ได้ลงไปแล้วนะคะคลิปหนึ่งนะคะว่าบอสโจไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาได้อีหยังมาฝากมาต้อนให้กับอ่าลูกทีมนะคะพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้นะคะพี่น้องสำหรับย้อนเบิ่งได้สำหรับคลิปที่ลงไปเมื่อวานนี้นะคะ เพิ่นโพสต์อีกว่าบางทีก็ต้องตัดใจถ้ามันไม่ใช่วัตถุประสงค์และเป้าหมายของผลงานนะคะพี่น้องนี่คือคำมั่นสัญญาที่บอสโจเพิ่นมีในใจของเพิ่นนะคะพี่น้อง จัดเอ่อถือว่าเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะพี่น้องจัดจะตัดจนกว่าลงตัวจะเพิ่มจนกว่าสวยงามเพิ่นว่านะคะพี่น้องเพื่อผลงานสู่สายตาแฟนๆด้านหน้าเวทีวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้เจอกันที่บ้านแพงนะคะพี่น้องนั่นก็คือมือที่เพิ่นจะเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องเพิ่นจะเปิดฤดูกาลของวงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้นะคะพี่น้องวงหนึ่งวงหลักก็สิบอกเลยว่าอลังการต้องบ่แพ้วงสองว่าซั่นเพราะว่าวงสองวงสองเพิ่นจัดหนักจัดเต็ม ทุกระบบนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะคะพี่น้องและแน่นอนที่สุดเพิ่นก็ได้ประกาศลงโพสต์ไปแล้วว่าทุกอย่างครบสมบูรณ์นะคะพี่น้อง คือจัดใหม่ทั้งเซตเลยพี่น้องทุกอย่างนะคะพี่น้องนี่คือบอสโจเพิ่นจัดให้นะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวงสองนะคะพี่น้องต้องคอยติดตามรับชมนะคะพี่น้องท่านใดไปได้ก็ไปเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องอยู่ที่บ้านเพงนะคะถือว่าเป็นมือเปิดฤดูกาลนะคะฤดูกาลนี้อีหลาน้อยส่วนของอีหลาน้อยก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่สามแล้วเด้นะคะพี่น้องอีหลาน้อยเองได้เข้ามาอยู่ใน สาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมสองปีแล้วนะคะย่างเข้าสู่ปีที่สามนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่น่าชื่นชมยินดีนะคะก็ค่อยติดตามกันนะคะพี่น้องสิ่งที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดบอกเลยว่าเพิ่นทุ่มเทหมดสู่อย่างนะคะพี่น้องแล้วก็มีอีกพี่น้องอ่าขอฝากติดสอยหอยตามไปนำนะคะบอสโจเพิ่นเองดูแลทุกแผนกนะคะพี่น้องแล้วตอนนี้เพิ่นก็ยังรับอยู่เด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่อยากจะไปร่วมงานนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของอ่าคอนวงคอนบอยเพิ่นก็ยังรับอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อและแน่นอนที่สุดเพิ่นเบิงเพิ่นดูแลไปทุกแผนก มีอีกแผนกหนึ่งพี่น้องแผนกอาจารย์นักดนตรีนะคะพี่น้องเออเอิ้นว่าอาจารย์นักดนตรีแต่ว่ามีอายุน้อยที่สุดก็คือบักแบ่น้อยนะคะพี่น้องน้องเต๋าแบ่น้อยนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นมักสิเอิ้นว่าบักแบ่น้อยนะคะพี่น้องตามที่เบิ่งแล้วโอ้ยบอกเลยว่าสู้งานสุดๆมาอยู่กับบอสโจตั้งแต่จบมสามโตน้อยๆกับเปียกนะคะพี่น้องณซุมื้อนี้เริ่มเป็นบ่าวแล้วพี่น้องนะคะพี่น้องก็มาอยู่นำประมาณหนึ่งปีเต็มหนึ่งฤดูกาลแล้วประมาณนั้นนะคะพี่น้องเพิ่นเองได้โพสต์ไว้ว่าจังสี่พี่น้องผมจะปั้นเด็กคนนี้ในมิติของมือกลองลองดูครับว่าซั่นเราเองก็บ่ทันได้ปลุกปั้นผู้ใดดอกในแผนกอื่นนะคะพี่น้องเพิ่นได้ประกาศไว้จังสี่แล้วนะคะพี่น้องขอบใจลูกชายมากที่พร้อมจะลุยไปกับวงว่าซั่นเออ เอฟ ซี สนับสนุนด้วยนะครับบักแบ่น้อยนะคะพี่น้องหน้าตาก็คือแบ่แบ่ล่ะพี่น้องมาจากแบบธรรมชาตินะคะพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นเป็นบ่าวแล้วนะคะพี่น้องจับตาดูบักแบ้น้อยให้ดีมือกลองคนแรกที่พร้อมเซ็นสัญญากับพ่อโจพร้อมสู้ไปกับพ่อโจและพร้อมที่จะเซ็นสัญญาสามปีเลยได้พี่น้องสุดๆนะคะพี่น้องนะคะร่วมแสดงความยินดีกับแบ่น้อยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะพี่น้องพร้อมเซ็นสัญญาเบื้องต้นสามปีฝากเป็นกำลังใจ ทาง YouTube เต๋ามือกลองสาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยลำเพลิน Official นะคะพี่น้องอ๋อ น้องเต๋านะคะพี่น้องเต๋ามือกลองสาวน้อยนะคะพี่น้องลงท้ายด้วยลำเพลิน Official นั่นเองนะคะพี่น้องฝากติดตามทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อหาลังเทือได้พี่น้องเท่าที่เห็นนะคะพี่น้องหาลังเทือตีกลองไปฟ้อนไปรับได้พี่น้องเออตีกลองมือหนึ่งเอออีกมือหนึ่งฟ้อนเสยนะคะพี่น้องว้ายบอกเลยว่าบ่ธรรมดาเด้อแบ่น้อยนี่นะคะค่อยติดตามรับชมนะคะพี่น้องฝากไว้นะคะพี่น้องนี่คือเรื่องเล่าวของบอสโจนะคะพี่น้องมาเว้าสู่กันฟังนะคะ คือวันหนึ่งเพิ่นก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมานะคะพี่น้อง พอจะกลับมาก็ยาวต่อเลยพี่น้องนะคะพี่น้องพาอีหลาน้อยลุยใส่วงสองเลยนะคะถือว่าเป็นการฝากไปฝากเนื้อฝากโตฝากวงสองกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางภาคกลางนะคะตอนนี้เพิ่นกำลังเดินสายทางภาคกลางอยู่นะคะก็ถือว่าสุดยอดนะคะถือว่าเป็นประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้องถ้าเพิ่นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมา จ้างวงหนึ่งบ่ได้เพิ่นก็ใส่วงสองไปเลยตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ประมาณร้อยเก้าสิบเก้างานแล้วประมาณนั้นนะคะพี่น้องถือว่าเกือบจะเต็มสองร้อยแต่ก็ยังมีมือว่างอยู่ถ้าหากว่ามาจ้างสาวน้อยนะคะถ้าบ่ได้ก็คงจะต้องลงวงสองนะคะถือว่าบ่พลาดนะคะพี่น้องมาหาบอสโจบอกว่าสมหวังทุกหมู่บ้านนะคะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo ทู น้ำในเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่มีความคิดเห็นประการใดนะคะพี่น้องหรือรู้เรื่องเล่าของการที่บอสโจเพิ่นจะเปิดวงมือเปิดวงเพิ่นมีอิหยังพิเศษแน่จังใดแบบใดอยากจะแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจบอสโจให้กำลังใจเอฟอ่าอ่าศิลปินในวงท่านใดนะคะพี่น้องหรือจะให้กำลังใจกับบักแบ่หน่อยนะคะหรือน้องเต๋านั่นก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้พี่ๆน้องๆเฮาได้รับรู้รับชมนำกันแล้วกันนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะบอสโจกับอีหลาหน่อยเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหลาหน่อยนะคะพี่น้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ